สวัสดีค่ะ นี่วันก่อนนะคะ เรา ซื้อข้องใบนี้นะคะ มาจากนครสวรรค์ เอามาฝากพ่อแหวงปรากฏว่า <laughs> พ่อแหวงสาน ข้องเป็นของตัวเองดูไม้ไผ่ยังใหม่ๆอยู่เลยอะ ดูสิ แกสานเอง แต่ว่าใบนี้ก็ซื้อมาแล้วทำไงอะตั้งสองร้อยห้าสิบนะ ทรงไม่เหมือนกันนะ ใบไหนใหญ่กว่ากัน ใบนี้ใหญ่กว่า พ่อก็จะสานเอง ได้ใหญ่กว่า ลักษณะตอกก็ไม่เหมือนกันนะ พ่อก็เลยได้ข้องฟรีมาอีกหนึ่งใบ ใบนี้สองร้อยห้าสิบ ใบนี้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่เสียตังค์ซื้อไม้ไผ่หนึ่งลำห้าสิบบาท แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะไม่มีปากนะคะไม่มีฝา
ไหน
อืมนี่ไง
ไหนฝีมือดูฝีมือว้าว
เสร็จแล้ว
ก็กลมใช้ได้เลยนะเขาจักตอกสวยเลยฝาเฝอ
อืม
อ้าวเข้าท่าเลยนะเนี่ยมี
ใส่หูแล้วบอก
มีสายนำ
ใส่เสื้อกแล้ว
มีสายคล้อง
เอาฝาล่ะ
นี่ไง กำลังทำฝาใช่ไหมพ่อ
อ๋อนี่ฝาข้องฝาข้อง
อุ้ยเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้นะฮะ ดูวิธีการทำฝาของพ่อนะ ถักเปิ๊บเปิ๊บ โอ้ จักตอก
เจ๋งเนี่ย
จักตอกแล้วก็ ทำฝาข้องเรียบร้อย
อ่า
อันเบอร์เลอร์เลย
นี่น้ำ
อันเบอร์เลอร์เลยนี่ขนาดไม่ไม่ได้ทำนานแล้วนะยังกลมได้ขนาดนี้มันกลมได้ไงอะพ่อ
แจกแล้ว
จักแล้ว
คือทำไปเรื่อยๆเหรอ
ทำไปเรื่อยมันก็กลมไปเอง
สวยนะ
คือ ดูก้นหน่อยพี่ก้นช่วยดูก้นหน่อย
ธรรมชาติมากเนี่ย
หมายถึงก้นก้นพี่อะก้น
เป็นไง เอ้ย
<laughs> ก้นคล้องก้นคล้องถูกแล้ว
นี่ อ่าพ่อทำลูกที่มันเล็กกว่านี้ได้ไหมหรือว่าเขานิยมใหญ่อย่างนี้
ได้
ได้หมด จะเล็กจะใหญ่ก็ได้หมด
เอานะ ตกลงเราจะรับซื้อนะ
ใบนี้ให้พ่อเท่าไหร่คะเนี่ยใบนี้พี่ซื้อมาสองร้อยห้าสิบนะ
อ่า สองร้อยห้าสิบนี่ไง
จากนครสวรรค์เนี่ย
เดี๋ยวให้พ่อลูกละร้อยห้าสิบแล้วกัน
โอ้ สามวันนะเนี่ยลูกเนี้ย
ลูกละ จริงป่ะพ่อ
เออเอาวันละร้อยเถอะ
พ่อเอาลูกละเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย
เฮ้ยจะไปขายที่ไหนจะมีกำไรล่ะ
พี่ก็ซื้อไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าไม่มีอีกแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่สิเราจะ
ซื้อเก็บไว้แขวนไว้ในนี้ใครมาซื้อ
เราจะเอาไว้ขาย
เอาอย่างนี้ดีกว่าใครมาซื้อนะแล้วแต่จะให้แล้วกันให้ห้าร้อยก็ได้ให้ตาแหวง
อืม อืม อ่าพ่อพ่อแหวง
แต่เราจะแขวนโชว์ไว้โอเคไหม
พ่อแหวงเอาลูกละร้อยห้าสิบแล้วกันโอเค
โหดนะพ่อค้าคนกลางกดราคามากเลยอะ
เดี๋ยว เออลูกละร้อยห้าสิบเอาวะ ลูกร้อยห้าสิบนะ พ่อแหวงนะ
<laughs> พ่อบอกเอาไปเลยฟรีเลยดีกว่าอุ้ยพ่อหยิบมีดละเอาไม่ใช่
เดี๋ยวเรา เราจะแขวนไว้ให้เต็มบ้านแถวนี้เลย นะใคร
นั้นงั้นงั้นพ่อทำข้องทำไซได้ไหมทำเล็กๆเอาไว้เป็นขายเป็นที่ระลึก
เออใส่เล็กๆก็ดีนะพ่อ
เออ แม่ค้าเขานิยมนะ
ใส่เล็กๆกันนะ
เป็นแนวที่ระลึกใช่ไหม
ใส่อาจจะทำยากเออเป็นใส่เงินใส่ทองอ่ะ
อ่าทีเนี้ย
อันนี้ก็ข้องเงินข้องทองเอาไว้ใส่เงินได้นะถ้าเล็กกว่านี้ ใส่เงินใส่ทองพ่อค้าแม่ค้าเอาไปค้าขายก็เอาเงินใส่
ทำไซเล็กใช่ไหม
ข้อง
เออ
ข้องเงินข้องทอง
มีใครอยากจะซื้อข้องตะแหวงออเดอร์มาได้นะคะ
เออ อืม
ผ่าน inbox มาได้เลยค่ะ ไม่ขายแต่แล้วแต่จะให้นะคะ
นี่ <laughs>
<laughs> ไม่ขายแต่แลกเป็นเงิน <laughs> สวยนะแน่นเลย
เออ สวยสวย
เนี่ยไม้ไผ่นี่
เขาทำแน่นนะ
ซื้อมา
ได้ประโยชน์เยอะนะไม้ไผ่
เนี่ยเออ
เนี่ยฮะไม้ไผ่เราถึงปลูกไว้ไง ได้ประโยชน์เยอะอันนี้มันไผ่อะไรพ่อเราปลูกบ้างไหม ในในสวนเรามีบ้างไหมเนี่ย
มันไม่มี ไม่มี
สวนเราไม่มี
เขาเรียกไผ่อะไรอ่ะ
ไปบ้าน
ไผ่บ้าน
ไผ่บ้านนี่ต้องหามาปลูกไว้บ้างนะเนี่ย นี่ปื๊ด
คุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีหางจุ้มๆกันอย่างเงี้ยคุณรู้ไหม
เพื่อกันไม่ให้ปลาออกไง
นี่น้ำเนี่ยมีไว้ทำไมรู้เปล่า
ทำอะไรพ่อ
น้ำมีไว้ทำอะไรพี่
น้ำมีไว้แก้แค้น
เพราะอะไรคะ
เวลาแค้นข้าวกินน้ำ
<laughs>
<coughs> แค้นข้าว
ผิด
อืม
น้ำมีไว้แช่ตอก นี่ อย่างนี้
ต้องแช่มันนิ่มใช่ไหม
อืม
มันจะได้ไม่หักนะ
นี่จุ่มตอกเข้าไป
อืม
จุ่มแล้วก็เดี๋ยวสัก
มาหาก็ได้ยินบ่อย
อืม
เท่าหนึ่งได้ลูกเขย ได้ลูกเขยคนหนึ่ง
อ่า
ไปเลี้ยงควายอยู่รอหนอง
อืม
ไปสานกระตา
อืม
สานกระตาหรือสานของหมูพอเฒ่าย่างไปเห็นมันเนี่ย
อืม
จับจังไหนก็บ่เข้า
ตอกไม่ได้
มันบ่เข้ากันเนี้ยจาก จากลงมาเลยปลดลงมาจังซี้มันบ่อยู่
อ๋อมันไม่
อืม
มันดอนขึ้นมันดอนขึ้น
เข้ากัน
มันกระเด็นกระดอนขึ้น
จังซี้
มันกระเด็นขึ้น
มันเด้งขึ้น
เออมันเด้งขึ้น
อ่า
พอเฒ่า บ่บอกดิพอเฒ่าน่ะ
อืม
ย่างไปไปเตะลงน้ำเลย
อืม
<laughs>
เตะออกจากมือลูกเขยตกลงน้ำ
อืม
หนอง
อืม
เคยเครียดประมาณ
เครียดแล้ว
อืมแล้วไง
ปัดโธ่ มาเฮ็ดแบบนี้พ่อเฒ่านี่ว่าซั่นบัดนี้เอาขึ้นมาสาน
อืม
สานก็จักลงไปบ่ได้ก็อยู่เลยอยู่เลยเด้บัดเนี่ย
อืม
มันถึงน้ำเนี่ยเนาะ
อืม แล้วไง
โอ้ ยมันเป็นจังซี่สิบอกกูดีๆก็บ่บอกห่าผัวบัดนี้ว่าซั่น
อืม
<laughs> ยังก็เตะกูลงน้ำตี
เตะของลงน้ำมันนี่แม่เว้ย
เตะของลงน้ำอ๋อมันคืนนี้พอมันนิ่มแล้วมันก็ไม่ไม่กระเด็นกระดอนแล้ว
อืม อืม อันนี้โอเคจบแล้วยัง
จบแล้ว
อ๋อแถแลมแทละแหลมแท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 มโอ้ย
แถแดมแถแดมแถแดม แถแดมแถแดมแถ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 ม <laughs> เรื่องเล่าจากตาแหวง
โอ้
เป็นไงคะ